สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณแม่จะพาเด็กๆเด็กทำกิจกรรมดินน้ำมันสร้างสรรค์ตัวเลขกันนะคะ ก่อนจะเข้าทำกิจกรรมเด็กๆต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนนะคะเด็กๆอ่าคุณครูจะมาแนะนำว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยคือตัวใบงานตัวเลขนะคะ เลขที่คุณครูให้ให้ไปก็จะมีเลขหนึ่งถึงเลขห้านะคะ วันนี้เรามีเลขหนึ่งถึงเลขห้าก่อนนะคะเด็กๆนะคะ ถึงเลขห้านะคะเด็กๆอ้าว อย่างที่สองคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือในการทำกิจกรรมนี้คือ ดินน้ำมันค่ะเด็กๆเด็กๆพร้อมที่ทำทำกิจกรรมพร้อมๆครูหรือยังคะไปเลยค่ะเด็กๆอ้าว ดับไปนะคะครูจะเอาดินน้ำมันครูแม่จะเอาดินน้ำมันมาสีอะไรก็ได้นะคะเด็กๆนะคะ อ้าวทำอย่างนี้นะคะเด็กๆ นะคะเสร็จแล้วเอาใบงานที่ครูให้ เลขหนึ่งนะคะเด็กๆดินน้ำมันวางวางนะคะตามตัวเลขที่ครูให้เลยนะคะเด็กๆภาษาไทยหนึ่ง ภาษาอังกฤษ one นะคะเด็ก one เด็กมาเลย เสร็จแล้วเด็กๆเห็นช่องตรงนี้ไหมคะเด็กๆหนึ่ง ก็เท่ากับปั้นดินน้ำมันหนึ่งก้อนนะคะลูกไม่ต้องใหญ่มากนะคะเด็กลูกประมาณขนาดนี้เสร็จแล้วเด็กๆเอาวางเลยค่ะหนึ่งช่องที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งก้อนนะคะนี่คือหนึ่งก้อนต่อไป เลขสองเด็กๆภาษาไทยคือเลขสองภาษาอังกฤษ two อ้าว two คุณครูใช้ดินน้ำมันสีเหลืองนะคะ เด็กๆเอาดินน้ำมันนะคะใส่ตามตัวเลขที่คุณครูให้เลยนะคะ เลขสองแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมคะคุณครูบอกว่าเลขหนึ่งดินน้ำมันก็ต้องมีหนึ่งก้อนนะคะต่อไปเลขสองดินน้ำมันต้องมีกี่ก้อนคะเด็กๆดินน้ำมันก็ต้องมีสองก้อนนะคะเด็กๆอ้าวมาอีกช่องหนึ่งสองครบหรือยังเอ่ยเด็กๆนับสิ หนึ่งสองนะคะเด็กๆต่อไปเลขสามกับเลขสี่เลขสามครูจะใช้ ดินน้ำมันสีชมพูนะคะเด็กๆพอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆเลขสามเด็กๆทำแบบครูได้นะคะเอาวางลงไปเลยอย่างนี้นะคะ เด็กเอาวางลงไป เลขสามนะคะ ภาษาอังกฤษ three นะคะ three อ่ะเด็กๆเราจะปั้นดินน้ำมันอ่ากี่ก้อนคะสามใช่ไหมคะเราก็ปั้นดินน้ำมันเป็นลูกกลมๆเหมือนเมื่อกี้นะคะที่ครูปั้นให้ดู วางลงไปเลยนะคะตามช่องนี้เลยนับด้วยนะคะเด็กๆหนึ่งอ่า สองนับด้วยนะคะเวลาเด็กๆวางตรงช่องที่ครูเตรียมให้นะคะเด็กๆก็นับตามไปด้วยนะคะ อ้าววางลงไปช่องที่สามนับด้วยนะคะสามนะคะหนึ่งสองแล้วก็สามนะคะ ต่อไปเลขอะไรคะเด็กๆเลขสี่นะคะ เลขสี่ครูจะใช้ดินน้ำมันสีเขียวนะคะ วางให้เป็นเลขสี่เลยวางเริ่มไหนได้นะคะเด็กๆวางลงไป อ่ะเลขสี่ติดแล้วใช่ไหมต่อไปก็เป็นการปั้นที่เราจะวางให้ครบหมายเลขที่ครูเตรียมไว้นะคะเลขสี่เราปั้นกันกี่ลูกคะเด็กๆเมื่อกี้สามเราปั้นสามลูกต่อไปเลขสี่อ้าววางไปหนึ่ง สองนะคะเด็กๆอ่ะคุณครูลืมบอกสี่ภาษาไทยสี่ใช่ไหมคะภาษาอังกฤษ four นะคะ four สี่นะคะเด็กๆเอาสามนะคะครบหรือยังเอ่ยยังนะคะ ยังไม่ครบนะคะ อ้าวสี่ ครบหรือยังเอ่ยลองนับสิคะหนึ่งสองสามสี่อ้าวครบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเลขห้าภาษาอังกฤษไฟ อ้าวคุณครูจะใช้สีม่วงนะคะเด็กๆอ้าวเลขห้าใช่ไหมคะเด็กๆวางลงไปเลย ตามหมายเลขที่คุณครู เตรียมไว้ให้นะคะ หนึ่งช่องที่หนึ่งนะคะ ต่อไปช่องที่สอง สอง อ่าลงไปช่องที่สามค่ะสาม สี่ ครบหรือยังเอ่ยยังนะคะ อ้าวใส่ลงไปช่องที่ห้าอ้าวแล้วมานับพร้อมๆกับคุณครูแหม่มนะคะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าอ้าวครบเลยใช่ไหมคะเด็กๆนับตามคุณครูนะคะนี่ก็เลยอ้าวหนึ่งใช่ไหมคะเด็กๆหนึ่งอ้าวภาษาอังกฤษ one อ่ะต่อไปสอง two อ้าวคุณครูแหม่มก็วางดินน้ำมันสองก้อนในช่องนะคะที่คุณครูเตรียมไว้ให้อ้าว one two นะคะสามนะคะ three อ่าดูซิมีน้ำมันกี่ก้อนหนึ่งสองสามอ่านะคะครบนะคะสามก้อนสี่ four เด็กนับตามคุณครูแหม่มเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่อ้าวดินน้ำมันก็จะมีสี่ก้อนนะคะ ต่อไป ห้า five อ่าเด็กๆนับตามครูว่ามีครบไหม หนึ่งสองสามสี่ ห้าครบ จำนวนตัวเลขหนึ่งถึงห้าครบเลยกิจกรรมนี้นะคะทำให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็การปั้นดินน้ำมันนะคะยังช่วยให้เด็กเนี่ยมีประสานผสานสัมพันธ์การระหว่างกล้ามเนื้อมือกับตานะคะให้เด็กทำกิจกรรมด้วยความสนุกสนานนะคะเด็กๆแล้วเจอกันใหม่กิจกรรมหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ